สวัสดีครับผมชื่อช่องปาล์มก่อสร้างครับ วันนี้ผมจะเจอรถบดรุ่น Volvo นะครับ นี่ครับ โอ้โหเท่มากเลยครับ เจอครั้งแรกนะครับเนี่ย มันสามารถมันบดได้นะครับ นี่ของ สอ สอเสริมเสริมเสกการการสร้างครับผม นี่ครับ รุ่นบดรถบดวอลโว่นะครับพอดีว่าผมเติมน้ำมันพอดีเจอรถบด วอลโว่นะครับ เนี่ยเป็นรถบดในนี้ติดติด ตาตาติด ล้อหนามนะครับติดติด ล้อหนามนะครับ นี่ครับผู้ชม สุดยอดมาก ผมจะซูมให้นะครับนี่ครับ สุดยอดมาก โอ้ล้อโคตรใหญ่เลยครับ ผมน่าจะรุ่นนี่ผม นี่ครับวอลโว่ ข้างหลังดูไม่ได้ครับ ครับวอลโว่ สุดยอดมากครับเยี่ยมเลย นะครับเป็นล้อหนามนะครับ หจก การโยไม่ใช่การสร้างครับผม นี่ครับมามาติดอยู่ปั๊ม พี ที ที นะครับ สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆ มันหมุนได้มันถอยหลังได้นะครับขับก็ขับสบายๆมากนะครับ ท่านผู้ชม นี่พอแค่นี้นะครับ ผมต้องรีบไปต้องรีบไปธุระแป๊บนึง ถ้าคลิปกับแล้วก็กดติดตามนะครับชื่อช่องปาล์มก่อสร้างครับคลิปนี้สวัสดีครับ